ไปเมืองไทยเมินเกิน ไปเมืองไทยนานเกิน อันนี้เราจะไหว้พระกับไหว้เจ้าที่นะคะ ไหว้พระกับไหว้เจ้าที่ ไปเมืองไทยนานเกิน นั่นพระกับเจ้าตี่แห้ง กลับมาแล้ว ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง อันนี้หม้อนึ่งไหข้าวเออ คือเจ้าตี่ของสมศรีนะคะ ทำไมถึงไหว้ตรงนี้ หลายคนก็อาจจะสงสัยเนาะเออ คนมาใหม่อาจจะไม่รู้ คือแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนน่ะ บ้านเฮาคนเหนือ เขาจะมีน้ำหม้อนึ่งจิก่อ น้ำหม้อนึ่งจากนึ่งข้าวอ่ะมันเหลือ มันจะอยู่ตรงนั้นตลอด น้ำหม้อนึ่งเนี่ยห้ามแห้งห้ามขาด เพราะไม่อย่างนั้นคนเหนือเขาถือเนาะ ว่า เราจะขาดข้าวขาดน้ำอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องไหว้นะคะ และอีกอย่างเราอยู่คอนโด เราไม่มีเจ้าที่ เราก็ไหว้ตรง ตรงเตาไฟหรือว่าตรงตรงเตาไฟที่เราหุงข้าวนี่แหละค่ะ เราก็ไหว้ตรงนี้ เพื่อให้เรามีอยู่มีกินมีข้าว กินตลอดไม่อดไม่อยาก อืม อันนี้ คำโบราณโบราณ คนโบราณเขาบอกมาเนาะ เราก็ทำตามประเพณีเจ้า ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อืมสำหรับสมศรีกะ ทำตามโบราณเจ้า สมัยแต่ก่อนปู่ย่าตายายสอนมานะคะ แล้วแต่บางบ้านเขาก็จะไม่ไหว้ตรงนี้ เขาจะไปไหว้เจ้าตี่จะก่อนแต่เราอยู่คอนโดอย่างที่บอก เราไม่มีเจ้าที่เราก็ไหว้แบบนี้ค่ะ เนาะ เหมือนอู่ข้าวอู่น้ำอืม ให้มีอยู่มีกินมีข้าวมีของตลอดไม่ให้อดให้อยาก ให้เขารักษาเราให้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย สมศรีกลับไปบ้านกะจะมีดินมาด้วยนะคะ ดินจากเจ้าที่ที่บ้าน สมศรีจะเอาใส่ถุงมาอืม ดินน่ะ ดินในในพื้นที่ในบ้านของเราอะตอนมาก็ยิบมาด้วย แต่สมศรีไม่ได้ลงคลิปให้ดูเนาะเพราะว่าลงไปบ่อยแล้วนะคะ เราก็ยิบดินมาด้วยใส่ถุงมา เวลากลับก็เอากลับด้วยนะ ต้องเอาไปเปลี่ยนด้วย <laughs> กลับมากลับไปกลับมากลับไปเงี้ยเราก็จะเอาถือไปด้วยขึ้นเครื่องก็ถือไปด้วยเจ้า ดินนะสมศรีก็จะแพ็คใส่ถุงมาเดี๋ยวให้ดู ดินในในพื้นที่ในบ้านของเรา สมศรีก็ถือมาด้วยแล้วก็แพ็คมาด้วย มาถึงสมศรีก็จะแกะ แกะดินนี่นะ แกะออกมาแล้วก็ เอาโปรย ตรงไหนมุมไหนมุมหนึ่งของบ้านน่ะก็อยู่ดีไม่สุขเจ้า อันนี้สมศรีแพ็คแล้ว สมศรีโปรยแล้วนะ มุมไหนมุมหนึ่งที่เราถือว่าเป็นเจ้าที่ เราจะได้อยู่ดีมีสุขครอบครัวจะได้มีสุข อันนี้คือความเชื่อของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเนาะเออ